ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับซีรีส์นะ GG The Series นั่นเองนะจ๊ะ part นี้นะ อยู่กับป้าซูยอง <laughs> ดูป้าสิ กลายเป็นป้าแล้วนะ แก่มากอะ่ะ ก็นะ part นี้ก็จะเป็นประมาณว่า ป้าแกหกสิบยังแจ๋วนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้พาป้าแกมาที่ผับแห่งหนึ่งนะ เป็นไงป้าแกเดินมาสั่งเองเลย
Bartem? Bluffadarp.
นานๆทีจะออกมาปาร์ตี้แบบนี้กับคนอื่นนะ ทั้งทีก็ต้องมีอะไรที่แบบพิเศษพิเศษหน่อย เดี๋ยวจะให้ป้าแกโชว์เต้น <laughs> นะ แล้วเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าเออหน้าแก่ๆอย่างนี้ก็ยังยังไหวนะจ๊ะ แก่ๆอย่างนี้ก็ยังเต้นไหวอยู่นะ แต่ให้ป้าแกกินก่อนรู้สึกป้าแกจะหิวมากนะ ดูเพื่อนๆร่วมโลกแต่ละคนสิ
Hopsinu Kunemo.
<laughs> คนนี้ไหวปะเนี่ยฮะ อะไรฮะ ตื่นหรือยัง <laughs> ตื่นหรือยังฮะ โอ้ย พ่อคุณ เอ้าป้าไปไหน <laughs> โมดไอ้ดูคนนี้อยู่ อ่า นี่นี่ป้าออกสเต็ปแล้วเป็นไง โอ้ไม่ต้องไม่ต้องออกคำสั่งเลยป้าแกเต้นเอง สามสิบยังแพ้แกเลยนะจ๊ะ แกหกสิบแล้วแกยังแจ๋วอยู่ เดี๋ยวเราจะให้เกียรติ ให้เกียรตินะ คนนี้ นี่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 ไอ้นี่เลย มา ชวนคนนี้ไปเต้นเลย ชื่ออะไรวะ มิงเหรอ มิงเหรอ <laughs> เอาจริงดิ <laughs> อ่า ชวนเอา เต้นกับป้า ให้เกียรติป้าแกเต้น เต้น เต้นกับแกสิ อ้าวป้าอุตส่าห์ชวน นะ เออ นั่นแหละ ดูดิมีแขกรับเชิญแล้วออกสเต็ป <laughs> ป้าแกว่าเด็ดแล้วนะ ไอหมวกหมีแพนด้านี่เด็ดกว่าอีก <laughs> ดู
Ah,
วันนี้
Ina.
เราจะมาโชว์นะหมีแพนด้า หมีแพนด้าน้อยเขาว่าน่ารัก ลักษณะหน้าอย่างนี้คงไม่ใช่แล้วแหละดู นี่เถื่อนมากเลยเนี่ย อะไรเข้าฝันให้มันใส่หมวกอย่างนี้เนี่ยฮะ ดู โอ้ยปะคุณเมายามาหรือเปล่าเนี่ย หรือแล้วดูเสื้อที่แกใส่ โอ้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก <laughs> เอาป้าไปไหนอะ ป้าอย่าพึ่งดิ ยังติดใจไอ้หมวกหมีแพนด้าไม่หายเลยเนี่ย ฮะ ก็แดนวิดมิงดีกว่า มา แทนที่จะไปคุยกับแมลงวันหัวเขียวนะ มาเต้นกับคนนี้ดีกว่านะ ไอ้หมวกหมีแพนด้าเนี่ย นะ มันน่าสนใจอย่างหนึ่งที่หมวกมันไม่เหมือนใครเลย หมวกมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย นะ ไหนป้าล่ะ ป้า <laughs> นึกว่าป้าจะมาเต้นตรงนี้ แล้วป้าก็ไปเต้น เต้นตรงนั้น มีใครบอกมันก่อนออกจากบ้านไหมเนี่ยว่าไม่ควรใส่หมวกนี้เข้ามาเนี่ย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย ต้องการเป็นเพื่อนกับเธอเพราะว่าเธอน่ารักดี นี่พูดประชดนะเนี่ย <laughs> เห็นหน้าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาก ป้าอยู่ไหนล่ะ เออ แล้วป้าไม่โหป้าไม่สนใจเลยอ่ะ ป้ามาตรงนี้ดิเฮ้ย ป้า โห เอาเอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ท่าเริ่มใช่แล้ว มันเต้นอยู่ท่าเดียวไงวะเนี่ยฮะ ป้ามาตรงนี้หน่อยดี อยากให้ป้ามาตรงเนี้ย
Ruhana Siwaba.
เออ แล้วก็มาเต้นกับมันเนี่ย
Krimbao Doomba.
เข้าใจปะ
Penny Rujenga.
แบบใกล้ชิดใกล้ชิดหน่อย จะได้รู้ว่าคุยกันอยู่
Abani.
เอ
Uh-huh.
อ นี่แหละ อ่ะวันนี้อากาศดีจังเลย
Yeah.
Timbo.
หันไปคุยกับมันดิป้าโห
Panir.
ป้ารังเกียจอะไรวะเนี่ย
Ruba. Doomba Kribao.
เอ
Glaive Narza.
อนี่ เออ วันนี้อากาศดีเนาะ
Mopsy.
<laughs> ใช่
Oh.
มันดีมาก ทำความรู้จักดีไหมเนี่ยฮะ
Ah,
หน้าตาอย่างนี้ทำความรู้จักดีไหมเนี่ย เอาเลยแล้วกัน คงไม่เป็นไรหรอก
Patur.
เห็นหน้ามันแล้วขนลุกจริงๆเลย
Penny Rujenga. Abani.
<laughs>
Kumiao Bouchard Sposhim.
ชมมันดีไหมเนี่ย อ่ะ ชม ชมเชย
Ngane Unsa.
<laughs> ชมหมวกเธอสวยจังนะ
Kemba.
ว้าว
Oh.
โอ้ แน่นอนอยู่แล้วอะ <laughs> โอ้ย
Trevine New Play.
โอ้ยนี่ขนลุกจริงๆเลย
Tribna. Doyum Galabe.
หน้าแม่งยิ้มนี่อย่างกับโจรแบบโจรเถื่อนอะอ้าว
Mirvalis.
Toy Bafala Yadib.
Uh-huh.
<laughs> นี่อยากมีส่วนร่วมเหรอเนี่ยฮะ
Flazzle Pelka.
อยากมีส่วนร่วมเหรอ
Ah, Bayumi.
เฮ้ย ทำไมมาแย่งคู่เราแบบเนี้ย
Ooh,
ไม่ได้
Wimbo.
ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ ต้องอย่างนี้เลย ป้ามาแจมตรงนี้ดิโห
Rinka
นะ
Kanir.
ป้าหิวแล้ว เดี๋ยวให้ป้าไปสั่งอาหารก่อน แล้วทำไมไม่มีใครอยู่ที่บาร์เลยเนี่ย
Dwi. Farobi Physique.
เอา ตัวเธอแล้ว แล้วยังไง <laughs> แล้วจะกินอะไรเนี่ย เอาชงเองแม่ง ไม่มีใครทำก็ชงเองวะ ไม่ง้อ ป้าหยุดเต้นก่อน ตีหนึ่งแล้วนะตอนนี้ ไม่มีใครชงให้เรา เราก็ต้องชงเองเลยนะ ไม่ง้อ ชงเป็น อ้าว <laughs> เป็นจริงปะเนี่ยฮะ อ่า ได้แล้ว ได้แล้วก็กิน หิว อ่า ตอนนี้คนเยอะมากนะ ตีสองแล้ว คนเยอะ คุยกับคุณมิ้งต่อแล้วกัน
Ah.
ชมเชยชุดแต่งกายนะ ชมเชย ชมเชยสักนิดหนึ่ง มันบายบายใครวะ
Zisamba.
อ้าว ไอ้ลุงไปแล้วว่ะ ลุงไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร เราก็อยู่ต่อโดยที่ไม่มีลุงก็ได้เนาะ ป้าปวดเฉีย เข้าสิป้า น่ะ จะตีสามแล้วนะ เดี๋ยวให้ป้ากลับบ้านเลยแล้วกันเนาะ อ่าสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ part นี้ก็อยู่กับป้าซูยองนะ แล้วก็พาป้าแกมาเปิดหูเปิดตานอกบ้านบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ ก็นะ ตอนนี้ก็กลับบ้านแล้ว ไม่ไหวจริงๆนะ เดินสง่ามากนะ ก็วันนี้เดี๋ยวยังไงก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะกับ GG The Series นะคะ สำหรับวันนี้ไปนะคะ บ๊ายบาย